สวัสดีทุกคนทุกท่านพี่น้องพ่อแม่นะฮะ โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลด mobizen for Samsung นะฮะ กันแบบนี้เลยนะฮะ แบบที่เห็นอยู่ แต่นี่นะฮะ ผมจะแนะนำวิธีการดาวน์โหลดแบบ mobizen เครื่องที่ไม่รองรับนะฮะ นี่เลย มันเขียนอยู่นี่เลย อุปกรณ์ของคุณไม่รองรับใช้กับรุ่นนี้นะฮะ มันเขียนบอกไปแล้วนะฮะ ก็จะดาวน์โหลดไม่ได้ ทำไงคราวนี้ ทำไงครับ ทำไง ให้ทุกคนกดออกมาจาก Play Store ออกมาเลยนะฮะ แล้วให้ทุกคนโหลดตัวนี้ นี่เลยแอปทอย แอปทอยผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ เข้าไปดูเลย มา โอเค ทุกคนกดค้นหา ไม่ต้องไปรอมันดาวน์โหลดหาอะไรมันหรอกพิมพ์ไปเลยฮะ mobizen โอเค กดค้นหา <coughs> โอเค มาแล้วนะฮะ คนไหนที่ใช้โทรศัพท์รุ่นไปก็ดาวน์โหลดอันนี้ได้ฮะ โม <coughs> ขออภัยฮะ mobizen ทั่วไปนะฮะ อันนี้เอง อันนี้นะฮะ โอเค ผมใช้ซัมซุงผมก็จะโหลดอันนี้นะฮะ ผมโหลดมาไว้แล้ว ครอบได้แล้วนะฮะ โอเค ตอนแรกก็หาวิธีซะตั้งนาน ก็อันนี้เลยฮะ เปิดดู โอเค อันนี้ผมก็จะตั้งค่าไว้นะฮะ นะฮะ ส่วนอันนี้ทุกคนคงแปลกใจทำไมเป็นอย่างนี้นะฮะ มาดูตรงนี้เลยฮะ ตอนแรกผมปรับเป็นอันนี้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอันนี้ ตอนแรกจะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วผมก็ปรับเป็นแบบนี้นะฮะ โอเค โอเคนะฮะ ลองได้เลยฮะ ผมไม่โกงนะฮะ นี่เรื่องจริงนะก็อย่าลืมโหลดกันเยอะๆก็คลิปนี้ก็ขอฝากแล้วกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะฮะ ผมออกคลิปแรกเลย ไม่ใช่ คลิปที่สองสิ คลิปแรกของผมมันเป็นสอนแตกไฟล์นะฮะ เกม Counter CS16 นะฮะ แต่นี้ก็ขอฝากกดไลค์ติดตามกันด้วยนะฮะ ก็วันนี้สวัสดีฮะ